ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพฤหัสบดี วันที่ 6 เดือนที่ 7 ในหัวข้อเรื่อง จงเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีเสมอ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม ยอห์นบทที่ 16 ข้อที่ 24 จนบัดนี้พวกท่านก็ยังไม่ได้ขอสิ่งใดในนามของเรา จงขอเถิดแล้วจะได้ เพื่อความชื่นชมยินดีของท่านจะมีเต็มเปี่ยม พี่น้องคะ ข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นของเรา เปิดเผยหัวใจของพระบิดา และความปรารถนาของพระองค์ที่มีต่อเรา พระองค์ทรงต้องการให้ความชื่นชมยินดีของคุณเต็มอยู่เสมอ นั่นเป็นเพราะว่าการชื่นชมยินดีเป็นสิ่งที่สำคัญมากในราชอาณาจักรของพระเจ้า พระคัมภีร์กล่าวว่า ใจที่ร่าเริงเบิกบานนำมาซึ่งการรักษาทางร่างกายและจิตใจ สุภาษิตบทที่ 17 ข้อที่ 22 ฉบับ TPT ดังนั้นไม่ว่าสิ่งใดเกิดขึ้นรอบตัวคุณ สถานการณ์ที่คุณเผชิญ จงปล่อยความชื่นชมยินดีออกมา จงชื่นบานให้มากขึ้น ส่วนที่งดงามคือความชื่นชมยินดีของเรามาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ดังนั้นจึงไม่ขึ้นกับสภาวะการ เพราะว่าแผ่นดินของพระเจ้านั้นไม่ใช่การกินและการดื่ม แต่เป็นความชอบธรรม สันติสุข และความชื่นชมยินดีในพระวิญญาณบริสุทธิ์ โรมบทที่ 14 ข้อที่ 17 พี่น้องคะ เราเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดี แม้ต้องเผชิญกับความทุกข์ยากและการข่มเหง พี่น้องของข้าพเจ้า เมื่อพวกท่านพบกับการทดลองใจต่างๆ ก็จงถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดียิ่ง ยากอบบทที่ 1 ข้อที่ 2 นั่นหมายถึงไม่มีที่ว่างสำหรับความยุ่งยากในชีวิตของคุณ ไม่มีที่ว่างสำหรับความโกรธ ความเศร้า หรือความขมขื่น มีเพียงความชื่นชมยินดีขององค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น ที่แสดงออกและสำแดงผ่านทางคุณ เมื่อคนอื่นเห็นคุณ พวกเขาเห็นความชื่นชมยินดี นั่นคือความชื่นชมยินดีเป็นล้นพ้น สุดจะพรรณนา พระคัมภีร์บอกเราเกี่ยวกับลูกหลานของอิสราเอลว่า ได้ยินเสียงชื่นชมยินดีของพวกเขาแต่ไกล เมื่อพวกเขาถวายเครื่องบูชาที่ยิ่งใหญ่และชื่นชมยินดี หลังจากสร้างกำแพงกรุงเยรูซาเล็มขึ้นใหม่ และเขาทั้งหลายได้ถวายเครื่องสัตวบูชาใหญ่โตในวันนั้น และเปรมปรี เพราะพระเจ้าทรงกระทำให้เขาเปรมปรีด้วยความชื่นบานใหญ่ยิ่ง พวกผู้หญิงและเด็กๆก็เปรมปรีด้วย และความชื่นบานของเยรูซาเล็มก็ได้ยินไปไกล ได้ยินความชื่นชมยินดีของพวกเขาได้แต่ไกล นั่นบอกเราว่า ความชื่นชมยินดีมีการแสดงออก การหัวเราะเป็นการแสดงออกของความชื่นชมยินดี การสรรเสริญพระเจ้า การชื่นชมยินดี และเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีต่อพระองค์ เป็นการแสดงออกถึงความชื่นชมยินดี การร้องเพลงสรรเสริญในการขอบพระคุณ เป็นการแสดงออกของความชื่นชมยินดี พี่น้องคะ อย่าปล่อยให้ชีวิตของคุณมืดมน แม้ว่าทุกวันนี้จะมีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นในโลก จงเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีในทุกๆวัน ความชื่นชมยินดีเป็นหนึ่งในผลผลิตของวิญญาณมนุษย์ที่ถูกสร้างใหม่ของคุณ กาลาเทียบทที่ 5 ข้อที่ 22 ดังนั้นจงสร้างและปลดปล่อยความชื่นชมยินดี และความตื่นเต้นจากภายในตัวคุณอยู่เสมอ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ฉันชื่นชมยินดีอย่างล้นเหลือด้วยการสรรเสริญ สำแดงความชื่นชมยินดีเป็นล้นพ้นสุดจะพรรณนา เพราะว่าความชื่นชมยินดีขององค์พระผู้เป็นเจ้า คือกำลังของฉัน ความชื่นชมยินดีของฉัน ไม่ขึ้นกับสถานการณ์ แต่มาจากมนุษย์ภายในของฉัน และอยู่เหนือสถานการณ์ทางกายภาพ ขอพระสิริจงมีแด่พระเจ้า ฮาเลลูยา อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า อย่าปล่อยให้ชีวิตของคุณนั้นมืดมน เพราะแม้ว่าทุกวันนี้จะมีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นในโลก แต่จงเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีในทุกๆวันนะคะ เพราะพระคำยังบอกอีกว่า ใจที่ร่าเริงเบิกบานนั้นนำมาซึ่งการรักษาทั้งร่างกายและจิตใจ ดังนั้นจงสร้างและปลดปล่อยความชื่นชมยินดี และความตื่นเต้นมาจากภายในตัวคุณอยู่เสมอนะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์